สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สาวลินดาก็ไปซื้อของอีกเนาะ มื้อนี้ก็ได้จิหล่อ จิหล่อไข่โลครึ่งเนาะ ก็ได้เครื่องหลายๆ อย่างเนาะ เพิ่นได้ไก่มาพี่น้อง ได้ไก่มา แล้วก็เอี่ยนเนาะ เพิ่นได้เอี่ยนมาอยู่พี่น้องเอ้ย
ต้มเนาะ
หลังจากนั้นก็ได้กบมาอีก มาพร้อมกบเนาะ หลังจากนั้นสาวลินดาก็กลับบ้าน แวะไปซื้อใบขี้หูดอยู่นำทางเนาะ เพิ่นเก็บให้ สั่งเพิ่น 10 โล เพิ่นจะเก็บให้เนาะ ก็มีไก่มีอีหยัง มาลุมสุมสวดพี่น้องเอ๋ยเนาะ มันหลายกระสอบก็เลยมาใส่กระสอบเดียว หลังจากนั้นก็กลับบ้านเนาะ ก็มาซื้อปลากดเพิ่นมาขายให้อยู่เฮือนเนาะ หลังจากนั้นก็เกียมเมี้ยนเครื่องเมี้ยนของ สิเลาะไปส่งเครื่องพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะ เครื่องเต็มรถเนาะ ก็มีเอี่ยน แล้วก็มีใบขี้หูด 10 โล หลังจากนั้นก็ไปขายเห็ดเนาะ เพราะว่าเห็นเขาขายนำทางก็เลยมาซื้อเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เอามาขายตามห้องการเพิ่น เพิ่นก็ซื้อเอาเกือบเบิดเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นขายเครื่องเบิดแล้วก็กลับบ้านแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย